สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง YouTube ธีรยุทธ์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอน เซตนะครับคำนวณอัตราส่วน การอัดนะครับ ที่ว่าจะต้องหยอดน้ำนะครับว่า เราจะมาดูว่า เครื่องตัวเนี้ยที่ผมแปลงหัวฉีดเนี่ย จะมีอัตราส่วนการอัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโดยที่ ตอนนี้ก็คือหลบวาล์วประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ฝาสูบนี่คือเดิมๆนะครับ ฝาสูบ เดิมๆแล้วก็มีฟักนะครับ ฟักเบ้าเป็นห้าสิบสามนะครับไม่รู้ว่า มันจะใหญ่ไปหรือเปล่าเพราะว่าฝาตัวนี้ผมซื้อมือสองมานะครับ เผอิญว่าเขาทำมาแล้วนะครับ ส่วนวาล์ว ไอ ดี เนี่ย ตอนแรก ผมให้ลงกลึงเขาหลบวาล์วครับจริงๆแล้ววาล์ว ไอ ดี มัน พื้นที่อ่ะมันจริงๆแล้วมันไม่ต้องหลบวาล์วลึกขนาดนี้ก็ได้นะครับจะกับแคมตัวนี้นะ เดี๋ยวไปดูว่าการเซตเนี่ย มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับโดยที่ใส่ประเก็นใส่อะไรครบนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวประกอบนะครับผมใช้ จาระบีทานะครับใส่แหวนตัวเดียวนะครับเพราะว่าแค่จำลอง ผมจะใช้จาระบีทาไว้ที่แหวนก่อนป้องกันนะครับ ป้องกันน้ำรั่วไหลนะ ทาประมาณนี้ก่อนนะครับ แต่ทาเยอะมากประมาณนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวประกอบเข้ากับเสื้อ ถามว่าทำไมต้องใช้จาระบีนะครับเพราะว่ามัน เป็นการซีลที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ใช้จาระบีดีกว่า นะครับ การประกอบแหวนก็ แล้วแต่เทคนิคนะครับส่วนบุคคล แต่การเรียนเรียงปากแหวนนะก็ สอนไปแล้วนะครับ โอเคอันนี้ใส่ง่าย นะครับ เราจะใส่จำลองเหมือนเราประกอบเครื่องยนต์จริงๆเลยนะครับ แต่แค่ว่า อันนี้ผมไม่ได้ใส่โซ่ละลิ้น แล้วก็หมุนลูกสูบนะครับขึ้นมาให้สุด นะครับ อันนี้คือลูกสูบขึ้นสุดนะครับ โอเค ลูกสูบเนี่ยต่ำกว่าขอบประมาณ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า นะครับ เพราะว่าไม่ควรพอดี ถ้าพอดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะชนฝาได้นะครับ แต่ถ้าเนี้ยถ้ามันพอดีอ่ะ ถ้าเราประเก็นออกมันก็ไม่ชนฝานะครับ เพราะว่า ฝาเนี้ย ค่อนข้างที่จะ ฟักมาเผื่อนะครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้าสมมติว่าอัตราส่วนมันน้อยผมอาจจะเอาประเก็นตีนเสื้อออก นะครับ อันนี้ก็ประเก็น ฝาทองแดงนะครับ ขนาด ห้าสิบสามมิลนะครับ ประเก็นก็ ประเก็นทองแดงนะครับ ง่ายไม่ต้องมา อะไรมากนะครับ อันนี้เป็นประเก็นแบบบางนะ เดี๋ยวผมเวอร์เนียวัดให้ดูว่ามันบางแค่ไหนนะครับ ดูความบางนะครับ หนาอยู่ประมาณ หนาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม นะครับ ความหนา ศูนย์จุดสาม ถือว่าบางมากนะครับ อันนี้ก็ประกอบจำลองเหมือนเหมือนประกอบจริงนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยผมจะ ใช้การทาจาระบีนะครับ เพื่อเป็นการซีล ยังไม่ใช้กาวนะครับ ยังไม่ได้ใช้กาวจริง เพราะว่าอันนี้เราแค่ เซตดูอัตราส่วนการอัดก่อน เพื่อที่จะแก้นะครับ ว่ามันเยอะหรือมันน้อย แต่การไล่นะ ควรที่จะให้มัน เยอะไว้ก่อน ดีกว่าขาดนะครับ ถ้าเยอะเนี่ยเราสามารถมาแก้หัวลูกสูบ หรือแก้ฝาสูบได้นะครับ อันนี้ก็ทาไปก่อนนะ ใช้จาระบีทา ก็คือเอาจาระบีเป็นตัวซีนะครับ โอเค อย่าให้มันเลอะเข้าไปข้างในเยอะมากนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเพี้ยนนะครับ อัตราส่วนที่เราเซตเนี่ย เดี๋ยวมันจะเพี้ยน เพราะว่า เนื้อจาระบีมันเข้าไปกบนะครับ โอเค นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ประกอบก็เหมือนประกอบ ประกอบจริงๆนะ เหมือนประกอบจริงๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม ใส่น็อตเสาเสื้อแค่นี้ แล้วก็ใส่ฝานะครับ โอเค โซ่ล้อลิ้นผมไม่ได้ใส่นะ เพราะว่า เราไม่ได้หมุน นะครับ อันนี้ก็จะล็อกน็อตแค่สองตัวก่อนแล้วกัน อันนี้ใช้เป็นน็อต ตัวเมียปกตินะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบเอ็ดนะครับ เอามาแค่เซตก่อน เครื่องก็วางให้มันอยู่ในแนว ให้หัวเทียนมันตั้งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้อากาศมันออกนะครับ ส่วน อันนี้ก็ น้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันแล้วก็สลิงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะอยู่ประมาณสักกี่ซีซีได้นะครับ อันนี้ผมดูดไว้ อยู่ประมาณ ยี่สิบ ซีซีนะครับ ก็ ใส่เข้าไปเลย โอเค อันนี้หยอดไปอยู่ที่ ประมาณ เหลืออยู่ประมาณ เก้า ซีซีนะครับ อันนี้ประมาณ เก้า ซีซี นะครับ อันนี้เต็มเกลียวหัวเทียนนะครับ เต็มเกลียวหัวเทียนพอดีนะครับ แล้วก็ในนี้เมื่อกี้เราใส่ไว้ ยี่สิบ ตอนนี้เหลืออยู่ เก้า เหลืออยู่ประมาณ เก้า นะครับ เท่ากับเราหยอดไปอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ซีซี นะครับ เดี๋ยวมาคำนวณดูว่ามันจะเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ครับหลังจาก ฉีดไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มันได้ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ซีซี ที่ฉีดเข้าไปนะครับ ลบเกลียวหัวเทียนออก หนึ่ง ซีซี ก็เท่ากับเหลือ สิบ ซีซี นะครับ สเปคเครื่องตัวนี้นะครับ คำนวณ ซีซี แล้ว ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหก นะครับ ลูก ห้าสิบสาม นะครับ ลูก ห้าสิบสาม ระยะชัก ห้าสิบห้าจุดหก นะครับ อันนี้ก็ได้ออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหก ซีซี นะครับ นำมาบวกกับ สิบ ซีซี แล้วก็นำมาหารอีก สิบ ซีซี จะเท่ากับ สิบสามจุดสอง นะครับ เท่ากับสเปคเครื่องตัวนี้ มีอัตราส่วนการอัดอยู่ที่ สิบสามจุดสอง ต่อหนึ่ง นะครับ วิธีคำนวณก็ อยู่ข้างบนนี้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ คลิปที่ผมทำไว้แล้ว นะครับ สเปคเครื่องตัวนี้ นะครับ จากที่คิดไว้น่าจะใช้เป็น E E ยี่สิบ นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไล่ก็สามารถเติม E แปดสิบห้า ได้นะครับ แต่ต้องมาไล่หัวฉีดอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ไล่ให้คับไว้ก่อนนะครับ ไล่ให้คับไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมา ไล่หาอีกทีนึงครับ คับ คับแล้วเดี๋ยวค่อยมาไล่ให้มันโล่งนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมอาจจะ เจียฝาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ให้มันอยู่ประมาณสัก สิบสอง ปลายๆนะครับ สิบสอง ปลายๆนี่คือมัน สิบสามจุดสอง มันค่อนข้างที่จะตึงไปนะครับ ผมอาจจะ ผมคิดว่าผมจะไล่เป็น E E ยี่สิบ นะครับ อันนี้มันค่อนข้างที่จะที่จะตึงไปนะครับ ถ้าใช้มันอาจจะแกรกได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว จะเจีย เจียฝาช่วย แล้วก็หรืออาจจะเสริมประเก็นตีนะครับ เพิ่มอีกนิดนึง ให้อัตราส่วนการอัดเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าลองประเก็นลองประเก็นตีนเสื้อนะครับ กำลังอัดนะครับกำลังอัดนะไม่ใช่อัตราส่วนการอัดกำลังอัดจะน้อยลงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาประเก็นตีนเสื้อมาลองใส่ดูนะครับเดี๋ยวไปหาก่อนนะครับ โอเคอันนี้ผมก็ตัดประเก็นมาใส่นะครับสองแผ่นนะครับ น่าจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าใส่ประเก็นตีนเสื้อสองแผ่นแล้ว จะมีอัตราส่วนการอัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ประเก็นก็ตัดเรียบร้อยเดี๋ยวมารอดูนะครับ อันนี้ก็หลังจากใส่ประเก็นสองแผ่นนะครับ ลูกเนี่ยต่ำกว่าปลอกอยู่ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณมิลหนึ่งนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ขันเสื้อให้แน่นนะครับ ถ้าขันแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดแปด นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้อัตราส่วน การอัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ดูดมา ยี่สิบ ซีซีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมครับหยอดจนท่วมเกลียวหัวเทียนนะครับแล้วก็หักเกลียวหัวเทียนหนึ่งซีซีนะครับ โอเคหลังจากเมื่อกี้ที่เราหยอดไปนะครับมันทั้งหมด สิบสี่ ซีซีนะครับ เราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหก ตั้งนะครับ บวกด้วย สิบสี่ ซีซี เท่ากับแล้วก็หารด้วย สิบสี่ ซีซีนะครับ คำตอบก็คือ เก้าจุดเจ็ด ต่อหนึ่งนะครับก็คืออัตราส่วนการอัดนะครับ มันค่อนข้างที่จะน้อยไปผมจะเอาประเก็นที่เสริมไปเมื่อกี้ออกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาไล่ที่ ฝาสูบเอานะครับอาจจะมาเจียฝาสูบเก็บนะครับให้มันอยู่ประมาณสัก สิบสองจุดแปด ซีซีนะครับ อยู่ประมาณสัก สิบสองจุดแปด ซีซี ไออัตราส่วนการอัดอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปด นะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เทยุทธกันด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
Take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.